พระองค์ ทรงเป็นพระเจ้า
ฮาเลลูยา
ผู้ทรงความรักและเมตตา
ฮาเลลูยา
หาที่สิ้นสุดไม่ได้พระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาพระองค์ทรงอยู่กับเราตั้งแต่อดีตกาล
ฮาเล อาเมน
เมื่อวาน วันนี้
ฮาเลลูยา
และพระองค์
พระเจ้า
จะอยู่กับเรา ตลอดนิรันดร์
ฮาเลลูยา
พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของเรา พี่น้องครับ
ฮาเลลูยา
เราอยู่ในโลกนี้ชั่วคราวจริงๆอย่าปล่อยให้วันเวลาที่ผ่าน
ฮาเลลูยา
ที่อยู่กับเรานั้นผ่านไปโดยการเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักคุณค่าของตัวเอง
อาเมน
ไม่รู้ว่าเรานั้นเป็นบุตรของพระเจ้า ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา
อ่า
ร้องว่าฮาเลลูยา
ฮัลโหล
องค์ผู้ทรงราศี
เออ
เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์เราประกาศ พระบารม
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ี
ได้
ฮาเลลูยา
เที่ยงเที่ยงค่ะตอนเที่ยง
ยกย่องจอมราชัน
อืม
พระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิ
ได้ เออลองดูเผื่อจะมาเซตได้ไม่แน่ใจว่าจะเซตยังไงได้นะพี่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนกัน
รั นดร์พระคริสต์ราชา
อ่า เออ
นิรั
เออ
นดร์ พระคริสต์ราชานิรั
ได้ได้เอามาเหอะเอามาเหอะได้ ครับสวัสดีครับ ได้ได้ได้
นดร์พระเจ้า ทรงสรรสูตรในใจของข้าพระองค์ นอกจากพระองค์แล้วข้าพระองค์ไม่มีพระอื่นใดอีกเลยพระองค์เจ้าข้านามเยซูคริสต์เป็นนามเดียวที่ทรงนั่งอยู่ในบัลลังก์ใจของข้า ฮาเลลูยา ข้า นมัสการพระองค์